แม่ค้าส้มอะไรคะ
ส้มจุกจ้า
ส้มจุกของประเทศพม่าเหรอคะ
จ้าส้มพม่าค่ะ
อร่อยนะเนี่ย โลเท่าไหร่อะคะ
70 บาท
ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
นี่ชิมได้ชิมได้มีตัวอย่างให้ชิมหมดเลย ชิม
อ๋อ70 บาท เปลือกก็หนาหน่อยแต่ว่าแซ่บ
นี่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 
เดี๋ยวจะลองแกะดูสิ โลละ70
อร่อย
อืม อืม
หวานหวาน
อืม
มันแก่แล้วมันหวาน
หวานจริง อืม มีทับทิมด้วยเนาะ
จ้าถ้าพิมพ์ก็โล70
70
จ้า
อ๋อ อันนี้ขายเป็นโลไม่ได้ขายเป็นลูกลูกเล็ก
เป็นลูกๆ40 บาท
ลูกละ40ขายไม่แพงนะคะ
ค่ะ
แต่ส้มนี่แบบเด็ดมากเลยนะ ที่ไทยไม่มีขายก็
ไม่มีค่ะช่วงหน้าหนาวค่ะ
ส้มหน้าหนาว หน้าหนาวถึงได้กินนะคะ นี่แม่ค้าเขาก็อยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆใกล้ๆด่านที่ตรงเนี้ยนะคะ ที่มองไปด้านนู้น ด้านนู้นอะตรงเนี้ยก็จะเป็นด่านแล้วนะ แต่ว่าเขาก็มีส้มทางพม่ามาขายนะคะ อ๋อ อันนี้อะไรคะ
โอหิมะ
โบฮิมะ4 โล 100ขายไม่แพงเลยนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะแม่ค้าอยู่ตรงนี้เขาเรียกศาลเจ้าใช่ไหมคะ
ศาลเจ้าพ่อถ้ำกบ
ศาลเจ้าพ่อถ้ำกบนะคะ มาอุดหนุนร้านนี้กันนะคะ ส้มได้กินเฉพาะหน้าหนาวค่ะ เกาลัดนี่ก็ขายถุงเล็กเท่าไหร่คะ
ถุงเล็ก50ถุงใหญ่100ค่ะถ้าเป็นโลโล130
อู้ขา ยไม่แพงนะคะ
ถ้าเป็นพันมันเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นอะค่ะ
อ๋อพันธุ์ญี่ปุ่นอร่อยพี่ชิมบ่อย
ใช่ ถ้าพันธุ์จีนนี่จะถูกกว่า
ถ้าจีนลูกใหญ่แต่ไม่อร่อยนะคะ